ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะมาอธิบายไม่ใช่อธิบายสิ มารีวิวก็คือว่าระบบกิลชิงชัยนะครับ ก็เป็นระบบที่เข้ามาให้กิลแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับทำการต่อสู้กันนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับกิลของกายหงิดนะครับ ซึ่งเป็นกิลที่ผมอยู่นะครับ ก็มาดูว่ากิลผมเนี่ยตีได้แต้มเท่าไหร่บ้างนะครับ มาดูกันนะ เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ ให้เซิร์ฟเวอร์คู่แข่งด้วยนะครับ ว่าจะสามารถชิงอันดับ1กันได้ไหมนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ Action อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ ระบบชิงชัยใหม่นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ นี่ตรงกิลนะครับผมพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ ระบบชิงชัยนะครับผมนี่ครับสำหรับระบบชิงชัยนะครับ ชิงชัยกิลก็จำเป็นที่จะต้องจัดทีมนะครับ ทั้งหมด3ทีมด้วยกันนะครับ3ทีมเดี๋ยวนะ เอาจอประมาณไหนดีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นระบบแข่งขันกิลนะครับ ก็คือเป็นการเอาตัวละครของกิลนะครับ ทั้งหมด3ทีมเนี่ยมาสู้กันนะครับ ผมก็มีนะครับทีม1ทีม2ทีม3นะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าถ้าทีมพลังเราเนี่ยมีไม่มากนะครับ ให้รวมทีมเก่งๆนะครับ เป็นทีมเดียวนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแยกเอาตัวไปทีม2แล้วก็ทีม3นะครับ จะทำให้ทีมเนี่ยอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันจะไม่เก่งเลยสักทีมนะ เพราะงั้นเอาไว้ทีมเดียวนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวละครปั้นเยอะนะครับ เราสามารถกระจายตัวเก่งๆอ่ะไปทีมอื่นได้นะครับผมการประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ก็การแข่งขันนะครับ ก็ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจับเลขคู่นะครับ ก็คือกิลเซิร์ฟเวอร์ที่1 2 3 4นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์12อ่ะไปจับกับ13อะครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันน่าจะมีการจับไม่ใช่เป็นเลขคู่นะ อาจจะเป็นจับตามจำนวนกิลนะครับ ว่าแบบความหนาแน่นของคนในเซิร์ฟอาจจะเป็น3เซิร์ฟเวอร์รวมกันนะ หรือว่าถ้าเซิร์ฟไหนแน่นๆหน่อย ก็อาจจะเป็น2เซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเลยไม่ได้สู้กับเซิร์ฟเวอร์11นะครับ แบบจริงแล้วอ่ะเราควรจะได้จับกับเซิร์ฟเวอร์ 11 แล้วก็ 12 นะ แต่ว่าเราได้จับกับเซิร์ฟเวอร์ 13 นะครับ วิธีดูเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวเลขท้ายข้างหลังนะครับ 13 นี่คือเซิร์ฟเวอร์ 13 นะ 12 คือเซิร์ฟเวอร์ 12 นะ ตอนนี้กล่องก็รอกล่องเปิดนะครับ หลัง 22 นาฬิกานะ ก็จะรับได้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในสนามกันเลยนะครับผม ในสนามนี่มาแล้วนะครับ สำหรับฝั่งกิวกายหยิดนะครับ ก็ศูนย์ใหญ่นะครับพันหัวหน้ากิวเราครอบครองนะครับ ผมก็ยังไม่โดนแตะต้องเลยนะ เพราะว่า กิวยังมีอยู่อีก2ฐานนะครับ ก็คือฐานของลุงนะครับ แล้วก็ ฐานของ โทมิกะนะครับ ที่ยังอยู่นะ แล้วก็ยังมีฝั่งนี้อีกนะโดนตีไปครึ่งเดียวนะ ครึ่งล่างนะครับผมก็การยึดโรงงานวัสดุเนี่ยเราก็ทำการยึดได้ทั้งหมด6ฐานเลยนะครับ ทั้งฝั่งเรา3ฐานแล้วก็ฝั่งเขาอีก3ฐานนะครับ แล้วก็ การตีเนี่ยใครที่ทำ damage สูงสุด ในทีมหลักของเขาได้นะครับ ก็จะได้ขึ้นหน้าต่างตรงนี้นะ เป็นว่า เป็นผู้ทำลายบ้านหลังนี้นะครับผม คนที่ทำลายนะครับก็มีเนี่ยครับ มาริโมนะครับ มียูนะนะครับ16หมัดนะครับครองฐานอยู่ตรงนี้ BNK48 นะครับโปเต้2ฐานนะครับ R1 2ฐาน RPGNN ครองตรงนี้นะครับ แล้วก็ RBB นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กายหงิดกวาดไปนะครับ4 3ฐาน3บ้านนะครับ แล้วก็ อีก1โรงงานวัสดุนะครับ ส่วน Raccoon Channel นะครับ มาเจาะตรงนี้ครับ ก็เป็นทีม ตรงนี้ครับ1แล้วก็2นะครับ สำหรับแต้มที่ใช้ไปนะครับ ก็ ผมทำการเอาทีมหลักตีนะครับ ก็คือ เอาทีมหลักตีเพื่อเก็บแต้มนะ ก็คือให้ชนะ2ครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ เอาตัวทีมรองเนี่ยครับ เก็บ ตัวเศษที่เขาเหลือหรือว่าเศษที่เราตีเหลือนะครับผมเพื่อเก็บแต้มให้ครบรอบการตีนะครับก็หลักๆนะเราควรจะเก็บแต้มตรงนี้นะครับให้ได้200นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้กล่องหีบรางวัลนะครับ เปิดได้2กล่องนะครับผม นี่ครับเราก็ดูอันดับตรงนี้ได้ครับว่าใครเก็บไปเท่าไหร่บ้างนะครับผม นี้ครั้งรอบนี้ผมเผลอเก็บเยอะไปนะครับ เพราะตอนแรกคิดว่าจะเอา ทีมรองตีแบบกด skip แล้วแพ้เนาะแต่ว่ามัน ชนะไป2รอบเลยนะก็เลยเก็บแต้มได้เกินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็แต่ว่าฝั่งเราก็โดนตีไปเยอะอยู่นะครับผม กิวเขาก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผม เพราะว่าชื่อของคนในกิลเขาเนี่ยครับไรจี้นะครับน่าจะอ่านว่าไรจี้หรือเปล่าหรือว่าไรเก๊กเหรอครับ เขาตั้งชื่อตัวละครนะเป็นคล้ายๆกันเลยครับ04ใช่ไหมครับคนนี้แล้วก็ อย่างคนนี้09นะครับ อันนี้69อันนี้ x ใช่ไหมครับ อันนี้ x 20นี่ครับคือ ก็คือเขามีแผนการตีอยู่แหละแต่ด้วยความต่างชั้นนะครับว่า กิลไกหงิดเนี่ยมีพลังทีมเนี่ย โหดๆกันหลายคนนะครับทำให้ต่อให้เขาวางแผนมาเนี่ยก็ยังตีไม่เข้านะครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับเขาตีเนี่ยตอนแรกเขาตีด้านหน้า3หลังนะครับคือตอนเช้านะครับภาพย้อนนะครับคือเขาตี3หลังตอนเช้าตรงนี้ แล้วก็3หลังตรงนี้ครับแล้วก็ยึดลงพลังงานเราได้นะครับ2ลงตอนเช้านะครับแล้วก็เขาก็มาทะลวงตรงนี้ครับเพื่อยึด2ลงนี้แต่ว่าสายๆแล้วก็มาตีคืนได้เนาะ ก็อันนี้ครับเขาก็มาเจาะตรงนี้นะครับเพื่อเข้าไปสู่ บ้านหลังใหญ่นะครับผม เพราะคอเขามาเจอตรงนี้น่าจะตีเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าต้องเก็บ แถวนี้ก่อนนะแล้วก็ไปเจอตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เขาก็ไม่เก็บนะเขาเก็บเข้าฝั่งนี้นะเพราะว่า อะไรเหรอครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าอะไรนะทีแล้วนะถ้าเป็นผมเลือก เก็บฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่า พลังตัวนี้มัน9.8 ล้านแต่ว่าเขาเจาะเข้ามาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหตุผลที่เขาเจาะตรงนี้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเหมือนพอตีแล้ว ทีมฝั่งนี้เขาเห็นว่าเป็นหน้ากากหวานนะครับ น่าจะแบบเก็บง่ายกว่าเขาเลยมาตีตรงนี้เนาะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบ ปูแฟงนะครับแล้วก็เป็น อาชูราคาบุโตะนะครับเขาเลยไม่อยากจะเก็บต่อให้พลังน้อยกว่าเนาะเขาเลยมาเก็บตรงนี้เท่าที่ผมคาดเดานะครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ระบบการต่อสู้แบบนี้ครับก็ ถือว่าเป็นระบบการต่อสู้ที่เขาเรียกว่าไงอะ ต้องสามัคคีกันนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราตีแบบเก็บแต้มคนเดียวเยอะๆนะครับเราจะไม่มีให้เพื่อน บ้านเนี่ยให้เพื่อนตีเก็บเลยนะครับสังเกตถ้าตอนนี้คือตีหมดแล้วเนี่ยคนที่เพิ่งเข้ามาตอนเย็นๆหรือว่าค่ำๆเนี่ย ก็จะไม่มีที่ให้ตีแล้วนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิดตีไปหมดแล้วแต่ว่าแบบบ้านยังไม่แตกเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องแบบ ใช้เพชรนะครับว่าใครจะใช้เพชรตีบ้างอะไรกันอย่างเงี้ย เป็นการวางแผนเนาะ ก็หลักๆนะครับก็คือเก็บ ตรงนี้นะครับให้ได้แค่ประมาณ200แต้มก็พอเนาะ ถ้าสมมติว่าได้แค่200แต้มเนี่ยก็พอละถ้าสมมติว่าได้มากกว่านี้อะไรมากกว่านี้ เราก็ไม่มีแต้มอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะครับก็คือจะได้แค่200ก็คือปลด2กล่องนั่นแหละ ส่วนแต้มตรงนี้อันดับรอบคัดเลือกนะครับก็คือ ในวันสุดท้ายเนี่ยมันจะจัดเรียงว่ารอบคัดเลือกเนี่ย ใครได้แต้มสูงสุดนะครับ ก็จะได้ ของรางวัลตามนี้นะครับผมแล้วส่วน เมื่อสิ้นเดือนเนี่ยคือจัดอันดับแข่งวันสุดท้ายเสร็จนะใครได้ชนะเลิศก็จะได้นะครับอุปกรณ์ สีส้มนะครับสองชิ้นเลยนะครับแล้วก็แท่นเลเวล1แท่นล้ำค่าเลเวล1เนี่ย2แท่งนะครับผมก็ต้องสังเกตดูนะครับว่าสองอันนี้คือไม่มีผลกับแต้มรายวันเดี๋ยวรายวันแค่ได้200ก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าไอตอนจัดอันดับเนี่ยครับคะแนนที่ต่อสู้เนี่ย เขาจะวัดกันที่อะไรครับเขาจะวัดกันที่ถ้าใคร ตีได้เยอะสุดนะครับคล้ายๆแบบไม่แพ้สักครั้งเลยก็จะได้อันดับหนึ่งนะครับแต่ว่า ในรายละเอียดลึกกว่านั้นถ้าสมมติว่าตี ชนะเหมือนกันหมดนะครับ มันก็จะมาดูกันที่ แต้มตรงนี้ครับแต้มพลังงานตรงเนี้ยแต้มยึดครองเพราะงั้นเนี่ย วิธีการตีก็คือเหมือน พอเราตีเข้ามาใช่ไหมครับเราต้องรีบยึดโรงงานวัสดุให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนสุดท้าย กรณีที่ต่างคนต่างเก่งนะครับ กิลของเขาเนี่ยจะสามารถตีเราได้หมดเหมือนกันนะครับมีกรณีนี้แล้วนะผมเคยเจออยู่ แล้วกิลฝั่งเราก็ตีเขาได้หมดเหมือนกันนะครับก็คือทั้งสองกิลสามารถ ต่อฆ่ากันได้หมดแล้วก็ จะมาแย่งชิงกันที่โรงงานวัสดุนะครับเพราะว่าโรงงานวัสดุเมื่อเราเอาตัวละครขึ้นเนี่ย จะได้400แต้มกล่องต่อชั่วโมงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราควรจะเอาขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะ ว่าเรารีบมายึดแล้วก็เอาขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นฝั่งตัวเองขึ้นฝั่งตัวเองเงี้ยครับ อย่างน้อยเนี่ยเราควรจะครอบครองทรัพยากรให้ได้ เกินครึ่งนะครับประมาณ4กล่อง5กล่องนะครับ ถ้าสมมติว่าเจอกิลที่สูสีกันนะครับแข่งแบบได้แต้มพอๆกันนะผมแนะนำให้เอาขึ้น แบบชิงให้ได้6กล่องตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้แต้มตรงนี้ทิ้งห่างมากที่สุดนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราเจอคู่แข่งที่แบบ ต่างชั้นกันเกินเช่นฝั่งเรานี่คือ แทบเขาเรียกว่าอะไรแทบสู้ไม่ได้เลยนะครับ ส่วนมากเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ที่ ไต้หวันเขาเล่นก็เลยเขาจะทิ้งกล่องไว้กล่องหนึ่งนะอย่างเช่นกล่องตรงนี้เขาจะทิ้งไว้นะครับเพื่อที่จะให้ ฝั่งเขาอะเอาตัวมาขึ้นนะครับหรือไม่เราก็เอาตัวที่พลังอ่อนๆในทีมนะครับก็คือทีมรองอะเอาขึ้นเพื่อให้เขาตี เพื่อที่จะให้คนที่ แต้มกล่องตรงนี้ไม่ถึงนะครับ มาเก็บให้ถึงนะ200นะครับผม ประมาณนี้ โอเคนะครับวันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ ผมว่าถ้าไปดูอันดับ ในเซิร์ฟเวอร์นะครับกิลที่เขาเรียกไง มาวัดใกล้เคียงนะครับ ว่า จะสามารถ มาชนกับเราได้นะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับแถวๆนี้นะครับ Madhouse นะครับIrregular นะครับ The One นะครับเดี๋ยวเราตรงนี้เราดู จากตรงไหนได้อีกนะครับ นอกจากเราเช็คตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้บางทีมันไม่ใช่คะแนนรวมอยู่ที่จัดทีมด้วยนะครับ เราจะไปดูตรงโบลอสนะครับ ไปที่สำรวจแล้วก็ไปดูทาซูกิวนะครับ ดูอันดับ rank นะครับ คนที่ตี ทีมที่ น่ากลัวนะครับ ต่อให้เขาเป็นทีมสาย PVE ก็เถอะนะครับ ก็คือเนี่ย ยูแมทเฮาส์นะ ก็น่ากลัวนะครับ เพราะว่า อันดับแต้มการตีขับไล่โบลอสนะครับ มัน เขาเรียกไง มันสูงนะครับ เพราะงั้นเนี่ย damage ที่เขาทำได้นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ต้องไปดูอีกทีว่า speed ทีมเขาขนาดไหนนะ ถ้าเขาจัด เซต PVP มานะครับ ก็น่ากลัวนะครับ ถ้าเขาวางแผนดีๆนะครับ เดี๋ยวต้องมาวัดกันนะครับ ถ้าตอนสู้กับแมทนะครับ แล้วก็มีคนสงสัยนะครับว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ครบ 200 จะได้กล่องอยู่ไหมครับคำตอบก็คือได้กล่องนะครับ ถ้าสมมุติว่าต่อให้ทำการต่อสู้เพียง1ครั้งนะครับ แต่ว่าเราแพ้เราก็ยังได้กล่องนะครับ ก็คือมีต่อให้มีแค่ 20 แต้มนะครับ เราก็จะได้1กล่องครับ การันตีอย่างน้อย1กล่อง แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้สนใจไม่ได้เข้าไปโจมตีสักครั้งเดียวเลยครับ คือไม่ได้เข้าไปเลย คืนนั้นอ่ะ เพื่อนๆก็จะไม่ได้เปิดกล่องครับ ผมเคยลองนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ คือวันนั้นแบบลืมไปเลยว่ามันมี ดวลชิงชัยกิลนะครับ ผมลืมเข้าไปดู แต่ว่าเข้าไปดูตอน 4 ทุ่มแล้วหลังจากที่มันจะเปิดกล่อง พอเข้าไปปุ๊บ อ้าวผมไม่สามารถเปิดกล่องได้ นะครับ สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ